เดี๋ยวไปไหนต่อเนี่ยเธอ
กินเสร็จแล้วไปไหนต่อ
เออ
ไม่รู้ กินก่อนหิว
อดอยากที่ไหนมา
อืม
กินเสร็จแล้วไปไหนต่อคิดดิ
ก็อยากไปเที่ยวทะเล
พูดเป็นเล่น ไปไหน
ไปซิมิลันอยากไป
สิมิลัน
อืม
ปั่นเฟื่องแล้วมึงเนี่ย
จริงอ่ะอยากไปอ่ะพาไปหน่อยเนาะ
เออ ได้ได้ว่าง ว่างเลยเหรอใช้คำว่าว่างเหรอ
ลางานแล้วใช่ไหม
อืม
ลางานยังโทรไปบอกเจ้านายก่อนนะ
เออ ไปเที่ยวสิมิลันกันดีกว่า
ไปซิมิลันกันใช่ไหม
อืม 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 อยากเข้าเพอร์เจอร์มึงเนี่ยรู้มากแล้วเพอร์เจอร์ อิ่มยัง จะไปไหนต่อมั้ยเนี่ย
ไปซิมิลันไง
ฮะ
ไปซิมิลันไง
มึงบ้าปะเนี่ย
อืม ก็จะไปอ่ะ
นายหาเรื่องบ้าเปล่า
โอ้ย
ขอบคุณครับ เออไปก็ไป
อยากไป ไม่เคยเจอเพื่อนด้วยเลย ดูตัวมันเลอะเลย
คุยกันเหรอ
ต้องจอดูก่อน
ทักทายกัน หาเรื่องอยู่ๆก็มาโผล่ตรงนี้ทั้งนั้น
ก็อยากมา
อืม
ไปอ่ะ
โอเคเดี๋ยวว่ากัน สรุปมาจริงใช่ไหมเนี่ย
จริงสิถึงแล้วเนี่ย
บ้าไปแล้ว ขอต้อนรับสู่
อนันดาโอ๊ยไม่ใช่ อะไรวะอันดามันตา
อืม
รีสอร์ท
ภู เยื้องเยื้องป่าตอง
พักที่นี่คืนแรก
เออ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกที ไอ้ตุ๊กกี้กับไมเคิลถึงแล้วบินมาตั้งไกลมาดูละคร
นี่ไง
เออ สุดยอด
ละครกำลังมาเลย
ที่พักหลักร้อย
เออแต่ดีนะดีฉันว่าโอเคเลยแหละราคาไม่แพงอ่ะ
เอาสักนิดเอาสักนิดไหนๆเห็นก็ชอบชอบถ่ายกันเอาให้ดูขำๆเอาให้ไปดูขำๆก็ขำๆนะครับ มาแล้วตุ๊กกี้กับไมเคิลมาดูละครที่ภูเก็ต ไง
กินข้าวเช้า
เออ
ปะต้องอยู่นู่น
เออปาตองอยู่นู่น บรรยากาศเหลือกินรับประทานอาหารเช้า ดูวิวบรรยากาศรอบๆทำไม
บุฟเฟ่ต์มีขนมจีนด้วยอาหารเช้าไม่เคยเห็น
ก็แปลกดี
ไม่เคยกินที่ไหนเลย เวียนมีมีขนมจีน แปลกเนาะ
อืม
กินอิ่มแล้วก็กลับห้อง เป็นสไลเดอร์
ไป ฮะ ขี้เกียจ ไป อยากจะบอกว่านี่อยู่ป่าตองนะบางลาป่าตอง คือเงียบสงัด สงัดแบบสงบจริงๆอ่ะ ไม่มีคน เลยนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ สี่ เดือนสิบเอ็ด สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม เพราะโควิดล้วนๆเลย เดินซื้อเสื้อผ้าก่อนเดี๋ยว ไปว่ากัน กลับมาอีกครั้ง ณที่ที่เราเคยอยู่ ชายหาดที่เคยคึกคักอันดับ หนึ่ง ในภูเก็ต หาดป่าตอง ตอนนี้ไม่มี บุคคลเลย ถือว่าสุดจริงๆ ได้แล้วคีย์การ์ด ทำอะไร
ไม่บอกอ่ะ
กดกิ่งนู่น
อันนี้เหรอ
ปะโถ
ไหนวะ <laughs>
ไป ห้องพัก ซีวิวใช่ไหม
ใช่
ซีวิวซีวิว
ดีลักดี
deluxe sea view
ดีลัก
นี่เรามารีวิวโรงแรมเหรอ <laughs> เฮ้ยแต่มันไม่มีอ่าง มีอ่างป่าวเนี่ยเฮ้ยอ๋อเออ อันนี้เอาวิว
เนี่ยนะคะห้องก็จะประมาณนี้เนาะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มีอะไรติดต่อฟังเบอร์ศูนย์นะครับ
เบอร์ศูนย์ขอบคุณครับ ครับ ฮะ อะไร
อ้าวเคสรีสอร์ทวิวก็จะประมาณนี้เนาะตั้งแต่หน้าห้อง
โอเคไหมเธอ นี่คือการมาพักผ่อนที่ถือว่าพักผ่อนจริงๆ ไม่ตะลอนตอนแรกว่าจะลอนตะลอนนู่นนี่นั่น คงไม่ต้องแล้วล่ะ เดินวนอยู่ในโรงแรมก็เหนื่อยแล้วล่ะ สองโรงแรมจากแรกที่มาจนมานี่ก็บอกเลยว่าดีทั้งสองโรงแรม เพราะโควิด ค่าโรงแรม ถูกมากถูกจริงๆถูกแบบว่า ถ้ามาได้มากันเถอะ
ไปลงน้ำ
เพลินอยู่คนเดียวอ่ะ อ่ะ ลงเล่น สนาม ร้อนได้เลยร้อนได้ใจ
ขอบคุณค่ะ
ต้องจ่ายเป็นเงินสดเลยไหมพี่หรือว่า
เดี๋ยวเป็นเป็นบิลดีกว่าครับ
ได้ครับ
แล้วก็เวลาพี่เช็คเอาท์พี่เคลียร์
ได้เลยได้เลยครับ
ชิมดูหน่อย
ฮะ
ชิมดูหน่อยมันคือมันคืออะไรนะพี่
ใช่ครับ
ไหมไทยเหรอ
ได้ทองคำ
พี่คิดว่าไหมไทยไม่ใช่ พี่ก็หัว
<laughs>
พี่ก็หัวเราะ ไม่รู้นะ
อืมแปลกๆดี
ไม่รู้เว้ย อร่อยดี อร่อยไหม
ดี
มันกินง่ายสุดแล้วพี่ตัวนี้
<laughs> คือยิ่งกว่าเหมาอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงก็ต้องบอกว่า ทั้งหมดเนี่ย ของเรา สองคน <laughs> พี่จำ ทีนี้เธอก็ต้องแทงสีอย่างเดียว นี่นะ สนุกเกอร์ แทงสีอะไรลงก็ได้ยกเว้นสีดำ ชอบ ไป
ลงไปแล้ว
ไม่ได้ เอาอีกได้ไหมอ่ะ
ไหวแล้ว เอ้ยมาเอาทำดีๆเลิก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 
ไม่รู้ มากินข้าวกัน
เข้า อือหือ
บรรยากาศดีมาก จองไหมคะ
อื้อหือ ดินเนอร์สำหรับเรา ในค่ำคืนคืนนี้
บรรยากาศดีมาก
สุด ฟิน
ถือว่าคุ้มนะเนอะ
ใช่
คุ้ม
เดี๋ยวรอดูอาหารของเราสำหรับการดินเนอร์ในค่ำคืนคืนนี้ แต่ขอโทษนะบอกได้แค่เลยคำเดียวว่า น้ำเปล่าล้วนๆ ใครจะพยายามแทรกกลางระหว่าง สำหรับเรานี่เขาเรียกอะไรนะ โอ้โห เวอร์วังอลังการ อืม ตื่นเต้น ตื่นเต้นกับอาหาร สุดเวอร์วัง
อยาก กินเลยก่อนดีนะ
อ่า
<laughs>
นี่เราชนชั้นล่างใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
เราแอบเหลือบมองเขาไป ส่วนนุ่น
แล้ว เราอ่ะมุมมาม
แล้วหนูนุ่นชนชั้นสูง เออ ลุยโถ ผมก็ดินเนอร์ครับ ถึงผมจะนั่งข้างล่างแต่ อาหารผมไม่เป็นรอง
เราไปจังหวัดพี่ช้างกลัว
<laughs>
เล่นด้วย
โคตรเหยเลย
ใช้กับอาหารเช้า ที่โรงแรมจัดให้
อืม นี่ ขึ้น ขึ้นจะไป ไปพังงา
จังหวัด
ตุ๊กกี้ด้วย ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่สิมิลัน
แล้วเราก็มาถึงแล้วท่าเรือทับระบมนะคะมากับทัวร์เลิฟอันดามัน
เออ
กินอิ่มแล้ว
เดินทางไป
อาหารเช้าโรงแรมนะไม่ใช่อาหารเช้าที่นี่
ไป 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 ที่ หมายเลขหนึ่ง สอง และสาม
นี่สีน้ำตาลอยู่นี่ ได้
ตัด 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 พี่เขาเรียกแล้ว ใช่
เย้นั่งรอ
สแลนจะตั้งหน้าใช่ ตอนเรียนอยู่ข้างหลัง ตอนเที่ยวอยู่ข้างหน้า
ใช่
<laughs>
วันนี้เราสองคนนะรับหน้าที่เป็นไกด์หรือว่ามัคคุเทศก์นั่นเองนะ จะพาพี่ๆทุกคนไปเที่ยวนะคะ ไปสนุกด้วยกันนะคะ น้องชื่อสเตฟานีแสนโซนคนสวยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพี่เหมือนไล่เลยอ่ะ
<laughs>
อาเตค่ะแล้วก็หนูอีกท่านหนึ่งเป็นไกด์วันนี้เช่นเดียวกันนะคะ
เหมือนห่อไล่
ชื่อน้องไอริสนะคะ สวัสดีค่ะ
อู
พ่อแม่เป็นฝรั่งนะคะคุณพี่
้ <laughs>
พร้อมไหมคะ
พร้อม
อุ้ยคุณพี่ไม่พร้อมเลยพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อม
อ่ะอีกชั่วโมงหนึ่งเนาะค่อยไป <laughs> อ่ะคุณพี่ค่ะเดี๋ยวตามสเตฟานีไปที่ท่าเรือได้เลยเดี๋ยวขอบ้านที่มีเด็กและผู้สูงอายุเป็น first list ในการลงเรือนะคะเชิญเลยค่ะ
ไป ไปหาที่ขี้กัน <laughs> ดูการดูแลต้อนรับจากบรรดาพี่ๆเลิฟอันดามัน สุดยอด ขอบคุณครับ นะเลือก
มากี่ท่านคะเต้งค่ะ
ครับผม สองครับ
สองท่านเชิญได้เลยนะคะ ที่นั่งเป็นแบบเบาะคู่นะคะเต้งขามาสองท่านนั่งสองท่านได้เลยนะคะ
ก็ ขึ้นมาถึงแล้ว เดี๋ยวไปว่ากัน
ชายหาดขาวๆด้านนู้นนะคะ เต้งขาห้ามขึ้นนะคะคุณพี่ขาห้ามขึ้นชายหาดนะคะ เพราะว่าบางทีน้องเต่าทะเลเขาขึ้นไปวางไข่นะคะเต้งขาเป็นพื้นที่สงวน
พร้อมแล้วไปเลย
น้ำมันเข้า
อ้าวช่วยไหม
ไม่เป็นไร
ฮะ
ไม่เป็นไรแป๊บเดียว
เห็นไหมคะปลาเต็มด้านล่างเลย คุณพี่ขาใส่หน้ากากให้ครอบจมูกค่ะ
ใสๆแน่นอนจริงๆ โขดหินเต็มไปเลยนะ โขดหินเยอะ มันขึ้นมาระวังหินบอกแล้วว่าเป็นหินดีมีรองเท้านะ สุดยอด สมบูรณ์จริงๆ
เนี่ยสมบูรณ์นะ
เออแดกสมบูรณ์เลยมึงเนี่ยอยากบอกว่าร้อนมาก แล้วก็สวยมากๆ พอมาถึงก็หายเหนื่อยพอดี คุ้มค่า โอ้อือหือ สุด
ครบห้าหมู่
อาหาร กินอาหารครบห้าหมู่
อันนี้คืออันนี้คือต้มยำ
เป็นไงบ้าง อ่าไม่ได้ไม่ได้รีวิวอาหารถามว่าเป็นที่เที่ยว
ต้มยำไก่ อ๋อ ก็ดีตัวแลนบ้านฉัน
เหรอนี่อยู่ที่ไหนนะ
หื
เราอยู่ที่ไหนนะ
เกาะสิมิลัน
อ๋อ
แต่มีตัวแลนด้วยดูดิดูดูมันกระดึบกระดึบ
เอาเหี้ย <laughs> เหี้ยที่ไม่ได้
มีหลายตัวด้วยนะ
เออ สิมิลันมีสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ
มีทั้งปูเสฉวน
หืม
แล้วก็ตัวแลนมันกำลังจะมา
ไอเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่เป็นพี่น้องกับตัวแลน
เหี้ย
โอเคแล้วเราก็จะพาขึ้นไปดูจุดชมวิวตรงหินเรือใบที่ที่ตรงนี้
ครับ สวยมากๆทรายหาดดูเถอะ
ไป
รอบนอกสวยๆ ไป ทีนี้เธอ เหนื่อยอีกแล้ว พา เอาอีกแล้ว
เหนื่อยอีกแล้ว
คนไม่ค่อยแข็งแรงด้วย พาปีนเขาเดินขึ้นมาอีกแล้วครับท่าน หอบแตกอีกแล้ว
โห
<laughs>
กันนะเนี่ยใครจะมาก็ต้องเตรียมตัวดีๆหน่อยแล้วกัน
เออ ใช่เขาบอกคนแก่ขึ้นได้ เขินเลยพอแล้วไปละ
สวยมาก
<laughs>
ไม่ใช่วิวนะฉันเนี่ยสวยมาก
อยู่บน <laughs> มันมาก
<laughs> มัน
ดูความใสความ สุดยอดของอันดามัน เฮ้ย มีความสุขสุดๆ โล่งสบาย ไม่มีเพื่อนเล่นเหรอ น้ำซัด ตัวตะกรวดขึ้นมา ติดชายหาด <laughs> นี่นางเงือกนี่นางอะไร
ผีเสื้อสมุทร
<laughs>
ไปแล้วนะคะสิมิลันจบทริปเพียงเท่านี้เนาะ
ก็ คงจะประมาณนั้นมีโอกาสเราจะกลับมาใหม่
ค่ะกลับมาแน่นอน
นี่
ทะเลสวยเนาะใส
ประทับใจ ให้มาดูทะเลกันอีกครั้งหนึ่งก่อนลาจากไป กำลังขึ้นเรือ เดี๋ยวกลับภูเก็ต ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับน่ารักที่สุด ได้เวลา
ห้อง
<laughs> เจ๋งอะเจ๋ง ประทับใจ bye bye love อันดามัน สวยจริงๆ สุรินทร์สุรินทร์เอ้ยสิมิลัน ชูแวบชูแวบชูแวบน้องเธอออกไปนั่งเล่นละ ดูห้องกันพีคๆนิดหนึ่ง <laughs> สวยงดงาม มาไวนะ โอ้ ส่วนตัวส่วนตัว ไฮเวทแน่นอนจริงๆเอาสิถ้าเล่นได้สบายอยู่แล้ว
พรุ่งนี้
ไม่มีอะไร นะ
อะไรอ่ะ ขอดูหน่อยดิ
ไปก่อนนะ
<laughs>
ไปเร็ว ไปออกไป
อาหารเช้า
สมใจอาหารเช้าลอยน้ำ ยืนดูทำไมอ่ะปล่อยลอยไปงั้นนะมันตกไปเร็ว มันตก
ตกเหรอ
<laughs>
เฮ้ยหยุดแล้ว
ทำบ้าเลย
เทสรีสอร์ท
เอ๊ะดีครับแต่ตอนนี้หนาวครับผม
ถึงขั้นติดอ่างเลยเหรอ
ตรงไปทานข้าวก่อนไม่กินในน้ำหรอกว่ายี่หนาวจะตายห่าใครจะแดกกับมึงรู้เธอเร็วเร็วเร็ว
ไปแอบถ่ายแม่บ้านเพื่อน
ไปเร็ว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 
สะพานขึ้นไปดูสวรรค์เหรอ
ไปเร็วเห็นวิวป่าตอง ทั้งประตูสู่สวรรค์ก่อนกลับเดี๋ยวมากราบสักการะหลวงปู่แช่มอีกหนึ่งครั้ง มาภูเก็ตยังไงก็ต้อง
ต้องไหวเนาะ
หาโอกาสต้องมาต้องแวะนะครับ ขนมจีนสะพานหิน ทีเด็ดเมืองภูเก็ต ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องแวะ
นี่ค่ะ
เจ้าเก่าโบราณเอาอะไรอีกไหมจะรีบกินรีบไปละ
อ่าเดี๋ยวขออีกถ้วยหนึ่งนะ
อืมอืมอืม เลย
กินก่อน
ไป ซื้อใส่ถุงไม่ว่ากินใส่ถุงแล้วกลับไม่พอ เอาแวะหาอะไรกินเลย
อร่อยมาก อร่อย
ไปกินหนามบินนะ
ได้เลย
กลับกรุงเทพเลยเนี่ย
ถ้าไม่ขึ้นเครื่องได้ซื้อกลับไป
<laughs> ซื้อได้ขึ้นได้
ขึ้นได้ไหมอ่ะ
ขึ้นได้ เหมือนทุกครั้งที่เคย ถ่าย จะไปลุ้นดูว่าเราจะได้เห็น เครื่องบินลงจอดไหม แต่ตอนนี้แน่ๆคือเห็นเครื่องบินขึ้น ชายหาดเป็นของเราอีกแล้ว ที่ไหนที่ไหนก็เงียบ ช่วยมากันหน่อยเถอะครับภูเก็ต มาแล้วในที่สุดก็สำเร็จ เอาตรงไหนตรงไหนตรงไหน มันลงเข้ารันเวย์อยู่แล้ว กินข้าวอยู่ดีๆก็ดีอยู่แล้ว ไม่น่าทะลึ่งอะไรนะอยากไปไหนนะ
สิมิลัน
ตลก สมใจไหมหมดสภาพเลย
สมใจเสีย สนุกไง
สนุกไปเดินทางกลับบ้านแล้วสู่ความเป็นจริงทีนี้ก็ลุยงานต่อ
โอเคพรุ่งนี้พร้อมทำงานไหม
พร้อมครับไม่พร้อมเขาก็ด่าแม่ครับ
<laughs> โอเคไปแหละ